ตุ้งนิงตุ้งนิงคำเตือนในการเทรด การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาหาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การเทรดไม่ใช่เรื่องโชค แต่เป็นเรื่องของการวางแผนและกลยุทธ์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ chilltrading ทุกช่องทางด้วยนะคะ ติ้ว
สวัสดีครับ อยู่ผมหยก chilltrading นะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยววิเคราะห์เหมือนเดิมแหละ 3 ตัวทอง BTC น้ำมันเนาะ หลักๆ เดี๋ยวพามาแกะจังหวะเข้าวันนี้ของในกลุ่ม ของเรากันก่อน ว่าในกลุ่มของเราเข้าออเดอร์กันยังไง แล้วทำไมมันถึงบวกถล่มทลายแบบนี้อ่ะ สัญญาณของ chilltrading นะครับ ก็จะมีอัปเดตเป็นคลิปสั้นไปแล้วเนาะทีนี้มาดูกันว่าทำไมเราถึงมีไอเดียที่จะเข้าตรงนี้ เรามาดูใน 1 ชั่วโมงก่อนนะครับ 1 ชั่วโมงเราก็จะเห็นสวิงละว่าโอเค ทั้งหมดทั้งมวลที่เขาขึ้นมาเนี่ย ตรงนี้เป็นขาขึ้นถูกไหมครับ เป็นขาขึ้นเนาะ เป็นขาขึ้น ขึ้นมา ขึ้นมา เห็นไหม ขึ้นมา ขึ้นมา แล้วชุดนี้มันไม่เบรก แล้วลงมาเขาไม่หลุด low สำคัญคือตรงนี้ถูกไหมครับ low สำคัญอยู่ตรงนี้ ถ้าจะลงต้องหลุดตรงนี้ ซึ่งไม่หลุด พอไม่หลุดชุดนี้ขึ้นไปไม่เบรก ย่อลงมาก็ รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าไม่หลุดเนี่ยก็คือขึ้นต่อ อ่ะ ซึ่งจังหวะเนี้ยพาแกะจังหวะเก่าให้ดูด้วย ซึ่งจังหวะตรงเนี้ย เราไม่ได้เข้าครับ ผมจะได้มาเข้าอีกทีคือวันจันทร์ พาไปดู เจาะให้ฟัง อ่ะ ตรงเนี้ยไม่ได้มี demand supply ครับ ก็เลยไม่ได้เข้า ชุดนี้ลงมา ชุดนี้เด้ง ย่อ เด้ง ตรงนี้มีการอะไรครับ การกลับตัวให้เห็นแล้ว พอมีการกลับตัวให้เห็น ย่อลงมา ตรงนี้จะกลายเป็น 1 2 3 ให้เราเล่น หลังจากนั้นเราก็ buy ขึ้นไป พอ buy ขึ้นไปเสร็จ ช็อตนี้ก็จะได้ถือมาเรื่อยๆ ก็จะถือมาเรื่อยๆ จนถึงตรงนี้ ทีนี้ sig ของวันนี้ เวลาที่เราเทรด เราก็ต้องดูหน้ากราฟก่อนว่า โอเค หน้าไหนได้เปรียบ หน้า 1 1 เทรนหลักขึ้น 2 เทรนรอง ไม่ใช่ขาลงละ เป็นขึ้นแทนละ ถูกไหมครับ เป็นขึ้นแทนละ จุด ที่ตัดสินว่า ตรงไหนเป็นเทรนขาขึ้น คือตรงนี้ ที่เขาผ่าน high ตรงนี้มานะครับ ตรงนี้หมายความว่า นะครับ หมายความว่าเขาจะขึ้นต่อแล้ว เขาจะขึ้นต่อแล้ว พอเรารู้แล้วแหละว่าเขาขึ้นต่อ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรครับ หาที่ buy เนาะ หาที่ buy sig เมื่อวานในแผนที่ทำไว้ให้ก็จะมีโซน supply บริเวณนี้ ตั้งแต่ 35 ถึง 40 ให้ sell ลงไป stop ประมาณ 42 ซึ่งเขาก็ลงให้นะ เขาก็ลงให้นะ ลงมากี่จุดเนี่ย ไหนดูซิ ลงมาประมาณ 1,500 หลังจาก 1,500 เสร็จปุ๊บ ถ้า low ถ้าเขาต้องการจะลงจริงๆ ถ้าเขาต้องการจะลงจริงๆ เขาต้องหลุดตรงไหนครับ หลายๆคนจะมองแค่นี้ จริงๆคือไม่นะ low ที่ต้องหลุดจริงๆถ้าเขาต้องการจะลง เสียโครงสร้างไปเลยคือตรงนี้นะ หลุดนี่นะ อันดับแรกคือหลุดนี่แล้วก็หลุด low นี่นะ2907นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรารู้อยู่แล้วแหละว่าไม่เสียโครงสร้างง่ายๆหรอก พอไม่เสียโครงสร้างง่ายๆสิ่งที่พิจารณาต่อมาคือโครงสร้างหลักของขาขึ้นเอาแค่ work นี้สำคัญที่สุดอยู่ตรงไหนครับ อยู่นี้ อ่ะ เราก็แค่ตีมามับเข้าให้ ลงมาถึงไหม ไม่ถึงนี่ไม่ถึงก็แค่ buy แต่เรา buy ชุดนี้ไม่ทันหรอกครับเพราะตรงนี้อะไรไม่มี demand supply ถูกไหม อ่ะพอไม่มี demand supply สิ่งที่จะตามมาได้เราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะ งั้นเราจะ buy ยังไงดีวะ อ่ะ buy ตรงนี้ไม่ได้ถูกไหมเพราะตรงนี้คืออะไรครับขึ้นย่อขึ้น ย่อลงมา นี่คือ สิ่งที่เราจะได้ buy รอให้เขาเบรกหัวนี่ก่อน พอเบรกเสร็จปุ๊บก็จะทำอะไรครับทำ market structure ถูกไหม ของเทรน อ่ะประมาณนี้ นี่คือไอเดียที่1นี่คือข้อพิจารณาที่1ที่เราจะพิจารณา ต่อไป ตรงนี้เราจะเห็นได้ง่ายมากนะครับว่าตรงนี้มี demand เกิดขึ้นเห็นไหมครับตรงนี้มี demand เกิดขึ้น อ่ะตีแบบไม่ต้องไปขี้โกงมันนะตีให้มันเต็มๆ ตีให้มันเต็มๆซึ่งทุกคนก็จะเห็นว่าอ้าวมันไม่จิ้มนี่แล้วทำไมถึงเข้า ในเทคนิคของ Chill Trading จะมีสิ่งที่เรียกว่า Stop Hunt นะครับ เห็นไหม Stop Hunt เขาจะ อะไรครับเขาจะ โดนแล้วลงมาหา demand ก็ได้หรือไม่โดน demand ก็ได้แล้วก็ขึ้น นั่นคือสิ่งที่เป็น trade setup ของหน้านี้ว่าอ๋อโอเคตรงนี้คือ Market Structure นะเป็นเทรนอยู่นะย่อลงมาเหยียบหัวคือเทรนที่ดีนะโดน Stop Hunt แล้วนะโซนอยู่ข้างล่างนะ ไม่ถึงโซนไม่เป็นไรอะ buy ไปก่อนแล้วกัน stop แค่นี้เอง นะครับ นี่คือ trade setup และจังหวะเข้าที่ดีที่สุดของวันนี้นะคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดละเพราะว่า break all time high ไปละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันใน time frame 4 ชั่วโมงกันก่อนนะมาดูกันก่อนว่าเราจะเทรดยังไง ชุดนี้เราก็จะเห็นว่าอะไรครับเขาทำลาย high เก่าไปอีกแล้วหรือก็คือเป็น all time high อีกแล้ว เพราะฉะนั้นย่อ buy อย่างเดียวนะยังขึ้นอยู่นะไม่ลงนะโอเคป่ะ แต่ชุดนี้ก็ยังคงมองว่าเป็น sideway เพราะไม่ได้เบรกไปไกลมากเบรกไป300จุดเอง ถูกไหม เบรกไปแค่300จุดเอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพึงระวังก็คือระวังมันเทลงมาแรงๆนะจ๊ะ เพราะว่าใน4ชั่วโมง สิ่งที่เราพึงระวังเอาไว้ก็คือ ก้อนนี้ ก้อนนี้นะครับ ตรงนี้มีโอกาสเป็น stop hunt สูงมาก ตีไว้ดูให้ดูเลย มีโอกาสเป็น stop hunt สูงมาก แล้วก็มีโซนอยู่ตรงนี้นะครับ มีโซนอยู่ตรงนี้ อ่ะ ซึ่งโซนตรงนี้น่าสนใจละว่าเราจะเล่นยังไงถ้าเขาลงมา ซึ่งถ้าย่อลงมาให้ buy ก็จะ buy ตรงนี้แหละ เพราะมันได้ไกลดี โอเคไหม ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ 2810 ขึ้นไปเอาแค่ 28 เอ้ย 2945 นี่ก็10,000 กว่าจุดละ ใครไม่เอาผมเอานะ โอเคป่ะ ตามนี้นะครับ ทีเนี้ยดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ย โซนที่เราอยาก buy จริงๆ มันก็จะอยู่ข้างล่างถูกไหม อ่ะ โซนที่อยาก buy ก็คืออยู่ข้างล่างก็คือโซนนี้นะครับ บริเวณที่ 99 จนถึง 89 เนาะ 99 จนถึง 89 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโซน buy ใน 4 ชั่วโมงที่น่าสนใจใช้ได้นะครับ ตัดภาพมาใน 2 ชั่วโมงหน่อย โซนมันใหญ่ไปนิดนึงนะ ผมไม่ชอบ ผมขอแต่งแล้วกัน เอาเหลือแค่นี้พอนะครับ เหลือแค่นี้พอ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีโซนให้อีกอันนึง แล้วก็มีพูลเล็กๆแอบอยู่นะครับ ผมจะตีรวบเป็นแบบนี้ อ่ะ แล้วมาดูใน 1 ชั่วโมง ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย ตรงเนี้ยไม่สวย ตรงเนี้ยสวย แล้วก็มีตรงนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย 3 ที่แถวๆนี้แหละ น่าจะมีโอกาสแล้ววะ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้าย่อมาก็บายไปก่อน ถ้าหลุดนะครับ ย้ำว่าถ้าหลุด อ่ะ หลุดเส้นไหนต้องเด้ง sell หลุดเส้นนี้เล่นเด้ง sell ไปก่อน เพราะมันมี range ให้เล่นอยู่ประมาณ 3,000 กว่าจุด 4,000 กว่าจุดนะ อ่ะ เล่นไปก่อน sell ไปก่อนนะครับ ทีนี้มาดูใน time frame 15 นาที ใน 15 นาทีเนี่ย ใน 15 นาทีเนี่ย สิ่งที่เราพึงระวังเอาไว้ที่สุด คืออะไรครับ คือการเล่นโซนซ้ำ โซนนี้มันซ้ำมันไม่สวยนะ เปลี่ยนนะครับ ผมจะตีเป็นเฝ้าระวัง มันมีโอกาสเด้งนะ แต่ว่าคงไม่ได้ไม่เยอะมาก ทีนี้จุดที่เราเข้ากันคือตรงไหนครับ คือข้างบนยอดตรงนี้นะ คือแถวๆบนยอดนี้ เพราะงั้นโซนนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ โซนนี้ยังไม่ได้ใช้ โซนเนี้ย ใน 1 ชั่วโมงอ่ะมันสวยถูกไหม ใน 1 ชั่วโมงมันสวย แต่ใน 15 นาทีมันไม่สวยถูกปะ พอใน 15 นาทีมันไม่สวยเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่าโอเค งั้นมันมีโซนย่อยตรงนี้นะ นี่ก็เป็นโซนย่อยนะ ถูกไหม นี่เป็นโซนย่อย นี่ก็โซนย่อย อ่ะ แล้ว 1 ชั่วโมงมางี้ แล้วตรงนี้เราจะเล่นยังไง ง่ายๆครับ ตีไว้ก็ได้ ดูใน 30 นาทีก่อนซิ มีไหม ไม่มี แต่มีใน 15 นาทีถูกไหม 5 นาทีมีหรือเปล่ามาดูกัน มี 1 มี 2 แปลว่ามีโซนอยู่ถูกไหมครับ พอมีโซนอยู่ สิ่งที่เราต้องทำคือเราก็ตีไป เป็นปกติของเรา ตีให้รู้ว่ามันเป็นโซนใน 15 นาที เอาไว้เล่นได้ เพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะมองตรงนี้เป็น stop hunt ได้ เพราะอะไร ถ้าเราไล่สวิงดีๆ ตรงนี้มีโอกาสเป็น stop hunt ได้นะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นระวังเอาไว้ ลงแรงๆมาทำยังไงครับ ถ้าลงแรงโซนนี้ทิ้ง โซนนี้ทิ้ง รอดู2โซนล่าง โอเคปะ ตามนี้นะ นี่คือแผนทองนะครับ ยังคงมองย่อบายต่อไปเรื่อยๆ มาดูใน 5 นาทีก่อนสิ แผนจะได้ไม่ต้องไกลมาก โซนแรกนะครับ ที่เขาเล่นไปแล้วเนี่ย ก็คือโซนข้างบนตรง 36 ตรงนี้เป็นโซนซ้ำเนาะ อ่ะ ถามว่าณปัจจุบันก่อนที่เขาย่อลงมามันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับ โซนจะอยู่ตั้งแต่ 37 เนาะ stop loss ที่ make sense ที่สุดอยู่ตรงตูด ตรงนี้ ตรง low ตรงนี้นะครับ ก็คือประมาณ 34 ประมาณ 300-400 จุดนะ อ่ะ ซึ่งพอเด้งไปแล้วก็คือเด้งไปแล้วแหละ ช่างมัน ใช้ไปแล้วเราไม่สน ถ้าลงมาแปลว่าโซนนี้มีโอกาสแหกสูง ถูกไหมครับ โซนนี้ก็มีโอกาสแหก ถูกไหม อ่ะ เพราะฉะนั้นต้องมานั่งดูกันก่อนว่า ถ้าแหกจริงๆเราจะเล่นยังไง โอเคปะ ใน 5 นาทีเนี่ย ถ้าแหกจริงๆเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผมนะ ผมมองตรงนี้เป็น stop hunt นะครับ แล้วผมมองโซนนี้ เป็นหลัก stop ข้างล่าง stop ข้างล่าง ข้างล่างนี้ตรง low ประมาณ 32 แล้วก็ตรง 30 ตรงนี้จะปล่อย แล้วมาดูอีกทีแถวแถว 27 stop 24 25 ประมาณนี้เลย โอเคไหม ประมาณนี้นะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ กับแผนน้องทอง ไปต่อกันที่ BTC อ่ะ BTC ลบก่อน เข้าหน้าเทรดผมแผนที่ทำไว้ให้เมื่อวันก่อนพอดีก็คือ อย่างที่บอกครับ ถ้าเขาเบรกชุดนี้มาเนี่ย ตรงเนี้ยสันนิษฐานไปก่อนว่าเป็น stop hunt ซึ่งเป็นจริงๆ เห็นไหม ย่อมาแล้ว buy ขึ้นไป เราจะโดน2ทีนะ ทีแรกคือโซนแดง ทีต่อไปคือโซนส้ม ถ้าเบรกโซนส้มขึ้นไปเราคุยกันว่าไงครับ เบรกย่อ high ถูกปะ เผอิญไม่เบรกมันก็ลง อ่ะ พอมันย่อลงมาสิ่งที่เราต้องดูก็คือโซนที่มันใช้ซ้ำมันจะไม่ใช้อีกแล้วนะ โอเคไหม โซนที่ถูกใช้ซ้ำถูกไหมครับ หมายความว่ายังไง พาไปดู โซนที่ถูกใช้ซ้ำจะแหกไปแล้ว 1 ตรงนี้เคยมี demand ผมอยู่ ใช้แล้วครั้งที่1 ใช้แล้วครั้งที่2 ใช้แล้วครั้งที่3 มันเลยลงมาหลุดหมดเลย เห็นไหม โซนใช้แล้วเราจะไม่ใช้แล้วนะ อ่ะ ทีนี้พอชุดนี้ขึ้นไปเนี่ย ลงมาหลุดแล้วขึ้น ก็เรื่องปกติครับ อย่างที่ผมบอกว่า ถ้าใคร buy ชุดนี้กับชุดนี้คุณต้อง stop loss ข้างล่างตรงนี้ มันไกลผมเลยแบ่งให้2ชุด ผมเลยแบ่งให้2ชุด ถ้าโดนชุดแรกชุดนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ มาวางแผนกันใหม่เนาะ อ่ะ อันดับแรกแผน BTC แผน sell เข้าแล้ว เข้าแล้ว ใช้แล้ว ลบทิ้ง เราจะทำแผนใหม่ ไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงก่อน 4 ชั่วโมงเราจะเห็นกรอบถูกไหมครับ กรอบ sideway ของเขา กรอบบนคือกรอบ all time high ที่ 100,000 กับอีก 9,000 แล้วก็ 200 <coughs> กรอบล่างอยู่ที่ 89,000 <coughs> ทีนี้ตอนนี้เขาย่อลงมา แต่เขายังไม่หลุดกรอบล่างถูกไหม ยังไม่หลุดกรอบล่างเนาะ พอยังไม่หลุดกรอบล่างแต่ชุดนี้เห็นไหมครับ เขาลงเด้งลงเด้ง แล้วก็ไหลลง สิ่งที่เราต้องพึงระวังก็คือตรงเนี้ยมันแทบจะเล่นไม่ได้อีกรอบหนึ่งแล้วนะ โอเคป่ะ สิ่งที่จะเล่นถ้าอยาก buy มัน buy ได้อีกทีหนึ่งก็คือชุดวัดใจข้างล่างตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าชุดวัดใจนะ ตรงนี้ ชุดวัดใจ Stop Loss ก็แค่ขอบโซนนะ เข้าประมาณ 90,800 Stop ประมาณ 90,000 เอ้ย ไม่ใช่ 90,000 ประมาณ 89,200 นะครับ ประมาณนี้ คือมันจะเล่นประมาณเนี้ย บิตคอยน์ Stop มันไกลเพราะโซนมันใหญ่นะครับ ชุดนี้เนี่ย ถ้าลงมา ไหลๆลงมาเป็น sideway ลงมาอย่างเงี้ย ก็ buy ขึ้นไปได้นะครับ buy ขึ้นไปได้ อ่ะ ได้แผน buy ที่นึงละ ต่อไปแผน sell ล่ะ ตรงไหนดี แผน sell เนี่ย โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าตรงนี้มันใช้ไปหมดแล้ว ถ้าอยาก sell ต้อง sell ข้างบนตรงนี้ละ ก็จะมี supply อยู่ตรงนี้นะครับ มี supply อยู่ตรงนี้ข้างบน นี่คือใน 4 ชั่วโมงนะ อ่ะ มาดู 2 ชั่วโมงสิ โครงสร้างคล้ายกันไหมอ่ะ โครงสร้างคล้ายกันนะครับ โครงสร้างคล้ายกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูใน 1 ชั่วโมงเลยละกัน ง่ายดี ใน 1 ชั่วโมงเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจคือ ตรงนี้ อ่ะ เขาทำอะไรให้เราไว้เห็นได้อยู่ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น 1 ตรงนี้เป็น 2 ลงมาเป็น 3 ก็ได้ ไม่รู้นะครับ แต่เรา mark เอาไว้ก่อนละกัน ถ้าจิ้มมาก็วัดได้นะ แล้วก็ stop ขอบโซนเหมือนเดิมนะครับ ก็ stop แค่ขอบโซนเหมือนเดิม ถ้าจะ sell ชุดนี้ก็ต้อง sell ข้างบน ข้างบนนี้ก็คือประมาณ 102,000 อีกประมาณ 6,000 กว่าจุดก็น่าจะได้เล่น แต่ตรงนี้พึงระวังไว้นิดนึงว่าโซนซ้ำนะ มันเป็นโซนซ้ำนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะลงหรืออาจจะทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะทะลุขึ้นไปก็ได้ เพราะงั้นผมไม่ mark ไว้ให้นะ ไม่ mark ไว้ให้นะ ผมเอาจริงๆอ่ะ ใจจริงอ่ะผมอยากให้มันเบรกขึ้นไป นี่ผมมองภาพนี้ลงมาจิ้มเบรกใช่ไหม ย่อ buy ขึ้นไปเลย ง่ายกว่า 15 นาทีนะครับ ใน 15 นาทีเราก็จะมองภาพเล็ก อ่ะ โอเค 15 นาทีชุดนี้เนี่ย ก็ยังเป็นหน้า buy อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยาก buy เนี่ย โซนที่เราต้อง buy คือโซนนี้ใช้แล้วเนาะ ก็เหลือโซนนี้ถูกไหมครับ แล้วก็จะ stop loss ข้างล่างตรงนี้ อ่ะ stop loss ข้างล่างตรงนี้ นี่คือแผน buy ของเรา เราก็จะมองว่าโอเค ชุดนี้ย่อมาเราก็ buy กลับได้ แต่เขาจะย่อมาให้ buy ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้นะ หลักๆเราก็ยังมองหน้า buy อยู่นะ เรายังมองหน้า buy อยู่เพราะเขายังอยู่ sideway นะครับ ลงมาล่างกรอบเราก็แค่ buy ขึ้นไปบนกรอบเราก็แค่ sell นะ หลักๆเรามองแค่นี้นะ ถ้าเป็น sideway ตามนี้นะครับ ต่อไปน้ำมัน น้ำมันเด้งมาแล้วนะ น้ำมันเด้งมาแล้ว ใกล้จะถึงโซนแรกแล้วที่เราวางแผนกันเอาไว้ก็คือ ตรงนี้เป็น Top Hunt นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซน โซนของน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่แถวแถว 27 เอ้ย 72,600 นะครับ ไปจนถึง 72,800 กว่า ที่ sell ที่แรก ที่ต่อไปอยู่ข้างบนเลยก็คือ 73 แล้วก็ 74 โดยประมาณ แล้วก็บนสุดก็คือ 75 ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาท่าไหนเนาะ เราก็รอดูตามแผนไป เพราะว่าเทรนเขายังเป็นขาลงอยู่ ตราบใดที่เขาไม่เด้งให้เรา sell เราจะ sell ไม่ได้ โอเคไหม แผนยังคงแผนเดิมนะครับ น้ำมัน ประมาณนี้นะวันนี้ ประมาณนี้เลย ไม่มีอะไรแล้ว ก็เดี๋ยวเจอกับ chilltrading คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม chilltrading ไว้ทุกช่องทางด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ